สวัสดีครับผมโค้ชชัยนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมนะครับ เป็นสมาชิกของบริษัท KCM นะครับ รหัสนะครับรหัสของผมก็คือ 8888885 ตัวนะครับชื่อชัยวัฒน์ลายดวงนะครับเป็นสมาชิกของบริษัท KCM ที่ถูกต้อง แน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกซื้อสินค้านะครับของบริษัท KCM นะครับซื้อจาก นักธุรกิจหรือว่าซื้อจากสมาชิกเท่านั้นนะครับผมวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ นี่ น้ำมันเอ็นยืดครับผม น้ำมันนวดเอ็นยืดนะครับนี่ หนึ่งกล่องนี้นะครับจะมีอยู่3ขวดนะครับ ราคาข้างกล่องก็คือนี่600 บาทนะครับ น้ำมันนวดเอ็นยืดนะครับมีสรรพคุณนะครับเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่ามีส่วนผสมของสมุนไพรที่ให้ประโยชน์มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ นี่ นี่หนึ่งกล่องนี้นะครับจะมีอยู่3ขวดนะครับ นี่ครับ นี่3ขวดแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็เวลาจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้กับสมาชิกนะครับ ถ้าจะให้ชัวร์นะครับของแท้แน่นอน 100% เนี่ยต้องซื้อกับสมาชิกเท่านั้นนะครับก็ถ้าสนใจก็สามารถ ทักเข้ามาได้นะครับผมหรือ ติดต่อตามเบอร์ที่อยู่ ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากน้ำมันนวดเอ็นยืดไปด้วยนะครับผมสำหรับผมโค้ชชัยขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ